จะมาสอนวิธีหาเงินจาก YouTube คลิปละ 9 บาท ทำยังไงไปดูครับ กดเข้าไปที่ YouTube ตอนนี้ระดับของผมอยู่ที่แพลตินัมผมมีงาน 30 งานต่อวัน 30 งานต่อวัน ผมกดรับงาน ผมกดรับให้ดูงานก่อนนะ กดเสร็จกดย้อนกลับมา ย้อนกลับมาเสร็จกดกลับมาที่ภารกิจ แตะเสร็จนี่คืองานที่ผมรับมาก่อนหน้าแล้วนะ กดรับเสร็จผมกดเข้าไปที่ภารกิจของผม ผมมากดที่กระโดด มันจะเข้ามาที่หน้า YouTube นะ ผมต้องกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็แคปหน้าจอ แคปเสร็จผมกลับไปที่เว็บไซต์เดิม กดนี่ กดเข้าไปที่รูปภาพ คลังภาพ ส่งภาพล่าสุดเมื่อกี้ที่แคปจอไว้ว่าไลค์และกดติดตามเรียบร้อยแล้ว กดเพิ่มเข้าไป กดเพิ่มเข้าไป กดส่ง เรียบร้อยครับ แค่นี้ผมก็ส่งงานเรียบร้อยแล้ว งานจะอยู่ระหว่างการทบทวนประมาณ 24 ชั่วโมง อันนี้คืองานที่อยู่ระหว่างทบทวนนะ ถ้าครบ 1 วันสำรวจแอดมินเช็คเรียบร้อยแล้ว จะมาอยู่นี่ เสร็จสมบูรณ์ นี่ครับ คลิปละ 9 บาท วันหนึ่ง30 คลิป ตกวันละ 270 บาท นี่ ตอนนี้เงินผมเหลือ 37 บาท เพราะว่าถอนไปหมดแล้ว ดูนี่ รายได้รวมตอนนี้อยู่ที่ 12,000 บาท นี่เดี๋ยวผมให้ดูว่าไม่จริง กดเข้าไปที่กระเป๋าเงิน นี่นะ ผมเติมไป 6,000 ผมถอนตอนนี้กดถอน นี่ 300 400 นี่ผมค่อยๆถอนนะครับ ได้เงินใช้วันละ 200 300 กว่าบาทก็โอเคนะ อยู่ได้ ช่วงโควิดแบบนี้นะครับ ลองดู เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิก ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ